สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ช่อง Boossaba TV กันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำของเล่นปุ๊กปิ๊กกันนะคะ ทุกคนก็คือมีทุกคนมีปัญหาไหมคะกินนมเปรี้ยวแล้วไม่อยากจะทิ้ง เขาทิ้งนะคะ ทุกคนก็บอกว่าจะเก็บมาทำอะไรปุ๊กปิ๊กเล่นดีกว่านะคะ ทุกคนเพราะว่าเราทำอันหนึ่งมาแล้วแต่มันก็น่ารักนะคะ แต่ว่านี่คือเราทำอันแรกมันก็จะเละๆนิดหน่อยนะคะ ทุกคนอันแรกของเรานี่นะคะ ทุกคนจะเขียนว่าหนูรักพี่นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาถามพี่ไบร์ทวชิยาวุอิชวาไววิยาลาวิอะไรนั่นแหละค่ะพี่ไบร์ทของเราไงคะสุดหล่อสุดหล่อน้องคุณกระตุยของเราไงคะทุกคน เอฟ ซี อุปกรณ์ก็คือ basic basic ไรมากเลยนะคะให้ทุกคนตัดภาพจากกล่องนมสองรูปนี้เก็บตัดจากกล่องนมนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ ของตกแต่งปุ๊กปิ๊กก็คือเม็ดโฟมนะคะทุกคน แล้วก็จะมีคัตเตอร์ตอนเราแกะแล้วแต่นั้นเราจะใช้คัตเตอร์กรรไกรก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีแม็กไว้แม็กตอนเสร็จแล้วนะคะทุกคน และก็จะเป็นถุงอันนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ถุงแบบนี้นะคะ หรือว่าใครไม่มีใช้ถุงห่อกับข้าวธรรมดาก็ได้นะคะ แต่อยากทำให้สวยรสชาติหญิงก็ได้นะคะ ทุกคนก็คือแล้วแล้วแต่จิตใจคนนะคะว่าอยากทำประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำแบบนี้นะคะ ทุกคนก่อนอื่นนะคะ เราก็คลี่ถุงอันนี้นะคะ ให้มันออกก่อนนะคะ ทุกคน คลี่นะคะ พยายามจะคลี่มันเละนะคะ ทุกคน นี่ทุกคนได้แล้ว แล้วเราก็มาทำ พี่ไบร์ทวชิรวิชญ์ใส่ไปเลยค่ะทุกคนง่ายมากเลย ใครก็ทำได้นะคะสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี พี่เขานะคะทุกคน คือมันจะช่วยอย่างหนึ่งก็คือ มันช่วยทำให้ภาพไม่เละ ถ้าสมมติเราไว้ข้างนอกเดี๋ยวฝุ่นนู่นนี่เกาะเดี๋ยวมันก็เปื่อยขาดนะคะ ทุกคน ก็คือถ้าไว้แบบนี้มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยจะเอาเม็ดโฟมใส่ไป สองช้อนนะคะ ทุกคน เม็ดโฟมใส่กี่ช้อนก็ได้ แล้วแต่เราชอบนะคะ แล้วก็หาเศษกระดาษปุ๊กปิ๊ก แล้วก็เอาปากกาเคมีมาเขียน สมมติเราจะเขียนว่าหนูรักพี่นะคะ หนูรักพี่นะคะ พี่นะคะ เราก็เขียนไบวินเลยจ้ะทุกคน เพราะเราเป็นคนชอบไบวินอยู่แล้วอะทุกคน ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากอะทุกคน นี่นะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะก็ ตัดเลยทุกคน ตัดนะคะปุ๊กปิ๊กแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วก็พยายามจับจีบให้สวยงามแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ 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 เสร็จแล้วนะคะใช้แม็กแม็กเลยนะคะทุกคนก็คือจะได้เป็นปุ๊กปิ๊กแผ่นนี้นะคะ แล้วก็จะเขียนข้างหน้าหน่อยนะคะว่า ไบวิน เรามั่นใจไบวินถูกใจหลายคนมาก แล้วก็จะเขียนตามในกระดาษเลยนะคะ หนู รักพี่ นะ คะ นี่ สวยไหมทุกคน เป๊ะปังปุริเย่เราสามารถเอาไปตั้งปุ๊กปิ๊กที่ไหนก็ได้เลยนะคะ และ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะทำแบบเป็นรูปภาพด้วยนะคะ แต่ว่ารูปภาพอะเราไม่มีรูปภาพไบวิน คือเราไม่ได้ปริ้นเลย เราไม่ได้เข้าเมืองนะคะ แล้วเราก็เลยเจอรูปแบบซ้ำๆใช่ไหมทุกคน เปรมปุ่นอีกแล้วทุกคน ไม่เอาเปรมปุ่นดีกว่า เพราะว่าเปรมปุ่นอะเราแพ็คกระดาษเรียบร้อยแล้วไง เราใช้กระดาษใสๆอะ ทำไปแล้ว เออเอาตาบีเบอร์กับปัดดีไหม หรือเอาออฟกันดี คือทุกคนร้านเนี้ยเราไม่ได้จะแฉอะไรหรอกนะ คือเราปริ้นมาใช่ไหม เราก็คิดเราก็อยากได้แบบ แบบผ้าที่มันสวยใช่ไหม เราปริ้นมาภาพมันพังอ่ะ เราปริ้นมาสองแผ่นแล้วเราก็เสียเงินแล้วพ่อค้าไม่ให้อะไรเลยทุกคน พ่อค้าแม่งยังขายอยู่และไม่ช่วยด้วยนะ คือตอนนั้นเราก็โมโหแล้วนะคะ แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้ คือเราไม่อยากเสียอนาคตโดยการไปด่าผู้ใหญ่นะคะทุกคน เราก็จะเอาเป็นพี่ออฟกันนะคะทุกคน ก็คือด้อม ด้อมหลักของฉันนะมียี่สิบสอง ฉันน่ะชอบทุกคู่แหละ ขอให้มีอ่ะ นี่ทุกคน ดูดิ ทุกคนเห็นภาพไหมเนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย พ่อค้ายังจะขายอยู่อีกอ่ะ คือของที่เราใช้อะส่วนใหญ่อะเราทำเองนะคะ ทุกคน ไอ้พวกกล่องใส่อะไรพันนี้เราทำเองเกือบหมดทุกอย่างเลย คือเราเป็นคนแบบอยู่ว่างไม่ได้ อยู่ว่างก็อยู่ว่างก็ต้องแบบทำอะไรสักอย่าง แต่ไม่ทำการบ้านนะคะ ทุกคน เราเป็นคนที่ขี้เกียจเรียนนะคะ แต่ว่าเกรดก็ไม่ไม่ปล่อยให้ติดตูดติดรอนะคะ แค่ว่าผ่านไปรอบๆแต่เราก็พอแล้ว นี่นะคะทุกคน นี่ แล้วเราก็จะใส่เม็ดโฟมลงไปอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราใส่แค่อันครั้งเดียวพอ ปื๊ดเสร็จแล้ว แล้วก็เขียนคำอีกเช่นเคย นะคะ ทุกคนเขียนว่า อืม อืม เขียนอะไรดีนะ เขียนว่าอะไรดีนะ เขียนว่าออฟกันเป็นแฟนกันนะคะทุกคน ออฟ กัน เป็น แฟน การอ่าเลิศปังปุริเย่อีกแล้วนะคะนี่นะคะทุกคนออฟกันเป็นแฟนกันนะคะใส่ลงไปเช่นเคยนะคะทุกคน แล้วก็แพ็คเสร็จเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน นี่นะคะแล้วก็เขียนข้างหน้าเหมือนกันเลยค่ะว่าออฟกันเป็นแฟนกัน เขียนหัวใจด้วยอืมจะได้รักกันนานๆนี่ทุกคนคือแบบเนี้ยทุกคนสามารถทำได้หมดเลยแค่ว่าทุกคนจะทำเป็นสไตล์ไหนก็ได้จะไปทำปกหนังสือทำนู่นทำนี่ทำนั่นคือได้หมดเลยทุกคนไม่จำเป็นว่าต้องมาแพ็คใส่ถุงพันนี้นะคะแต่ว่าที่เรามาเลือกแพ็คใส่ถุงเพราะว่าถุงเราอ่ะคือมันเยอะมากเลยแล้วเราใช้แบบไม่หมดสักทีเราก็เลยเอามาทำนะคะถึงมันจะไม่ได้เป็นของเหลือใช้เออเราก็ไม่เห็นที่เขาที่เขามันเป็นแบบของปุ๊กปิ๊กที่ใครสามารถทำกันได้นะคะแล้วว่าแต่จิตใจว่าอยากทำเป็นสไตล์ไหนอะไรพันนี้หรือทุกคนจะแบบเอามาเอามาเคลือบด้วยอันเนี้ยทุกคนแล้วเราก็เคลือบด้วยอันนี้อยู่นะคะทุกคนเราเคลือบพี่เขาทุกอันเลยนะคะแต่มีบางอันที่เราไม่ได้เคลือบเพราะว่าเราไม่มีเวลานะคะทุกคนแต่ว่าแล้วแต่จิตใจใครเลยใครอยากทำแบบไหนคือได้หมดเลยอ่ะ นี่นะคะทั้งหมดที่เราทำเราอะคิดว่าถ้าสมมติผู้ติดตามเราเยอะเราแจกแน่นอนคือแบบนี้เราแจกหมดเลย อันนี้อาจจะเป็นของแถมก็ได้ทุกคนของแถมที่ว่าเราจะขายของออนไลน์อะคือเราอยากแบบเราอยากมีงบประมาณก่อนสักก้อนหนึ่งเราจะทำของขายออนไลน์แต่ของขายออนไลน์อะคือมันต้องเยอะอยู่แล้วเราจะแถมแบบเป็นสครับแล้วก็อันเนี้ยแถมไปแล้วอาจจะมีแมสหรือแอลกอฮอล์แถมไปแล้วแต่แล้วแต่กล่องนะคะทุกคนว่าเราจะแถมแบบไหนแต่ว่าขอเรามีงบประมาณก่อนคือเราจะขายของออนไลน์แน่นอนนะคะทุกคนนี่นะคะนี่เราเราก็เลยเตรียมของแถมแบบปุ๊กปิ๊กไว้ก่อนนะคะซึ่งมันก็น่ารักนะคะทุกคน นะคะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ผักกาดด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายตึ้ง